พ่อขาพระเวสสวนหน้าได้เราดีครับ ยิ้มเข้าไปจ้ะสวยงามจ้ะ สาธุ สาธุสาธุ อิติสุขโตเราพุทโธนะโมพุทธายะปัจจวีคงคา พระพุทธสวานะมามิหังนะโมเมชัยมังลังพระวิเทวานังสการะวัฒนพุทธปูเชมิ เราชาวคณะน้องซันไมทองคำและเทพรงค์ธรขอกราบนมัสการ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีทางองค์พระสยามเทวาธิราชและคุณพระศรีรัตนตรัยชะตาจวัจเจ้าวายายกราตากรีเจ้าวาดพระองค์ดั้งเดิมจดลงปัจจุบัน ที่กล่าวนามไปแล้วก็ดีไม่ได้กล่าวก็ดีขอบารมีทุกพระองค์ จงแผ่อำนาจเจ้าพระสนาเพิ่มบารมีให้กับศิลปินลูกนางนายให้เจ้าภาพผู้ติดต่อทั้งชายและหญิงตลอดทั้งสีผ้าและเครื่องไฟขยายเสียง มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าคิดสิ่งหนึ่งประการใดสมความปรารถนาประการเทินสาธุด้านหน้าชมการรามครับ
ชมครับมีแต่ความสวยงามสู่ด้านหน้าเวทีการแสดง ขอบคุณอีกครั้งขอบคุณเป็นอย่างสูงรับเจ้าของที่ณสถานที่แห่งนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าวาดนะครับพร้อมทั้งคณะกรรมการแล้วก็คณะเจ้าภาพนะครับที่ให้ความไว้วางใจ ให้ความรักความเมตตาความสงสารต่อทีมงานการแสดงที่มาทำการแสดงณสถานที่แห่งนี้น้องซันกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงผู้ชมทุกท่านทุกคนขอบคุณไปยังคณะแม่ครัวนะครับที่ท่านให้การต้อนรับทำกับข้าวขาวหวานแม่จ๋าอร่อยอย่างเลย ขอบคุณเป็นอย่างสูง ขอบคุณแฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกท่าน นะครับพี่น้องแฟนคลับทุกๆสถานที่แม่ๆผู้ชมที่อยู่ณสถานที่นี้ที่แม่มาเป็นกำลังใจ นะครับคิดซะว่าทีมงานการแสดงเปรียบน้องซันไมค์ทองคำเปรียบเสมือนลูกเปรียบเสมือนหลานของพระคุณท่านชมในคืนนี้ ชมให้จบกันในท้องเรื่องในแบบฉบับของลิเกไทยความสนุกที่จะมอบออกไปให้กับแฟนๆผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่าน ท่านเครียดอยู่แล้ววันนี้มาคลายเครียดนะฮะกับทีมงานการแสดง เทพดำรงวงศ์สถานน้องซันไมค์ทองคำ นางเอกเสียงพริ้วน้องหมิวเขมจิลา นางเอกน้องปุยปรีญานุช นางเอกนางงามแห่งจังหวัดอ่างทองครับน้องพีรยา แสงปะที น้องหมวยสาธิตา น้องมุกเพชรไพลิน ดาวตลกฝ่ายหญิงครับกระต่ายหวานน่ารัก น้องส้มวิทยาคุณ แล้วก็ เจ๊มุ้ยเพ็ญพัก สุดเวทีรับพระเอกวันนี้รับพระเอกน้องซันไมทองคำ พระเอกเกเรบัณฑิตปัญญาพร น้องกัน ดาวร้ายมากับดาวร้าย3สมัยครับลานมาสิง ดาวร้ายพยัคฆ์ลิเก ชา ดาวร้ายน้องนายบุญจำลองพระเอกน้องไมค์มนตา น้องฟุกพีรพล สองดาวตลกวันนี้มอบให้กับน้องเบนเธอเทินยยุทธลูกหยี ยอดเอกลิเกไทยแห่งเมืองสุพรรณครับวิชาน้อยวิทยาคุณ รับใจสุดสยามผู้ชมที่รักทุกท่าน
พุทธราโทนะโมพุทธายะปฏิเวคงคาพระปฏิวาขมาปิหังวันนี้ใครลำแล้วก็ถึงบทสุดท้ายแล้วครับท่าน
เสียงปรบมือสักครั้งเป็นกำลังใจ